มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนจะพาเด็กๆมารู้จักกับตัวเลขสี่ค่ะ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าเลขสี่หน้าตาเป็นยังไง และมีวิธีการเขียนยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะมีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนี้ชอบลูกโป่งมากๆเลยค่ะ เขามีลูกโป่งอยู่สามใบ เขาเดินไปเจอกับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถือลูกโป่ง เด็กผู้ชายรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชอบลูกโป่งมาก เขาเลยมอบให้กับเด็กผู้หญิงไปค่ะ เด็กผู้หญิงซึ่งมีลูกโป่งอยู่แล้วสามใบ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งใบ ลูกโป่งของเด็กผู้หญิงจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น เป็นเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กผู้หญิงจึงได้ลูกโป่งเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ใบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักหน้าตาของเลขสี่และวิธีการเขียนเลขสี่กันเลยนะคะ เรามาดูหน้าตาของเลขสี่นะคะ เด็กๆก็เคยเห็นเลขสี่กันไปแล้ว และเด็กๆก็จำกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าเลขสี่หน้าตาจะคล้ายๆกับอะไรนะคะ คล้ายๆกับเรือใบนั่นเองนะคะ เลขสี่จะมีค่าจำนวนเท่ากับสิ่งของที่มีเท่ากับสี่จำนวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนเลขสี่กันเลยค่ะ ว่าเลขสี่เราจะเขียนกันยังไงนะคะ เริ่มจากลากเส้นจากด้านบนเฉียงลงมาด้านล่างพอประมาณนะคะ แล้วเด็กๆลากไปด้านหลัง ยกดินสอขึ้น จุดที่เดิม แล้วค่อยๆลากตรงลงมาให้ถึงเส้นล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาระงานของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ภาระงานของเราจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ หน้าที่แปดและหน้าที่เก้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่แปดเลยค่ะ ในหน้าที่แปดนะคะ มีเด็กผู้หญิงถือลูกโป่งอยู่สามใบนะคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายที่มีลูกโป่งอีกหนึ่งใบนะคะ เด็กผู้ชายเขาได้ให้ลูกโป่งแก่เด็กผู้หญิงหนึ่งใบนะคะ จากสามใบ เพิ่มมาอีกหนึ่งใบ กลายเป็นลูกโป่งกี่ใบนะคะ กลายเป็นลูกโป่งสี่ใบนั่นเองค่ะ คำสั่งนะคะให้เด็กๆระบายสีลูกโป่งสี่ใบนะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้าที่แปดเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูหน้าที่เก้ากันเลยนะคะ หน้าที่เก้าเด็กๆจะเห็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เลขนี้คุณครูก็ได้บอกไปในข้างต้นแล้วว่าเลขนี้คือเลขอะไรนะคะ อ่าเลขนี้คือเลขสี่นั่นเองนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูฝนนับหมวกนะคะ หรือนับหอยทากหน่อยสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เด็กนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีเลขสี่และก็หมวกสี่ใบค่ะ นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็มีเนื้อหามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ